สวัสดีค่ะทุกคน大家好欢迎大家来看 XingXing Family ค่ะจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะคะ เพราะว่าจะได้กระชับฉับไวเนอะในการอธิบายทุกคนฟัง พอดีมีน้องไม่ใช่หลังไมค์เลยเขามาคอมเมนต์ว่าอยากรู้เรื่องค่าใช้จ่ายที่เรียนที่จีนนะคะ ตอนที่ไปพาไปเรียนเอ่อซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์นะคะเป็นคอร์สภาษาจีนระยะสั้นเนาะที่จีนว่าเป็นยังไง แต่คือต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่พาไปเนี่ยมันช่วง สองพันแปด นะคะ ก็คือ สิบสาม ปีที่แล้วเนาะเออมันค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็ ค่าครองชีพตอนนั้นกับตอนนี้คือมันต่างกันมาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ต่างกันนะคะ คือเอาจริงๆง่ายๆตรงๆ ก็คือจำไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเพื่อนที่เป็นเทพจีน คือไปกับเพื่อนเทพจีนเป็นคน จัดการให้หมดเลยทั้งค่าที่พักค่าเรียน แล้วก็ค่าเครื่องบินนะคะ เพื่อนค่าวีซ่าอะไรอย่างงี้เพื่อนจัดการให้หมดเลย เออแล้วก็ตอนนั้นไปเรียนที่ปักกิ่งนะคะ เป็น เป็น เขาเป็นเมืองหลวงของจีนนะเนาะ แล้วตอนนี้คือที่พาจามาเล่าให้ฟังก็คือขอพูดเป็นที่กวางโจวนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้คือพาอยู่กวางโจวมา เออก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเมืองอื่นเนี่ยเขาราคาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ว่าเอาเป็นว่าพอที่จะเป็นเอ่อแนวทางให้แล้วกันเนาะ ถ้าอยากรู้ลึกก็คือไปไปดูเมืองที่เราจะอยู่แล้ว แล้วมหาวิทยาลัยที่เขารับนักศึกษาต่างชาติเพื่อไปเรียน take course ภาษานะคะ อย่างที่เราไปเรียนเนี่ยมันไม่ใช่ปริญญาตรีแล้วก็ไม่ใช่ปริญญาโทเนอะเป็นการเรียนภาษาทั้งระยะสั้นและระยะยาว ก็คือเป็นหนึ่งเทอมอะไรอย่างนี้ อยากจะบอกว่าการที่เราจะไปเรียนภาษาถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าให้ได้ผลจริงควรจะอยู่ปีหนึ่งขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใช้ภาษาเอ่อตลอดอะไรอย่างเงี้ยถามว่าให้ไปเรียนที่เมืองไหน พาไม่สามารถบอกได้นะคะทุกคน เพราะว่าเอ่อแล้วแต่เมืองเนาะว่าเราชอบที่ไหนมากกว่า อย่างทางทางตอนเหนือเนี่ยเขาก็จะเน้นภาษาคือภาษาที่ค่อนข้างที่จะ native ก็คือจะอยู่ทางตอนเหนือใช่ไหมคะ เพราะว่าสำเนียง สำเนียงแต่ละสำเนียงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะเอ่อส่วนทางใต้เนี่ยมันจะออกแนวว่ามันจะมีภาษาท้องถิ่นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทางเหนือไม่มีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปเรียนภาษากันจะนิยมไปเรียนที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อะไรพวกนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเรียนเอ่อภาษามาทางกวางกวางโจวอะไรอย่างเงี้ย กวางโจวเซินเจิ้นเนี่ยมันจะได้ภาษากวางตุ้งสำเนียงกวางตุ้งนะคะทุกคน เออ อันนี้ก็จะพูดในลักษณะสำเนียงภาษาเนาะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเลยแล้วกัน คือพาไปถามรุ่นพี่มาให้ คือรุ่นพี่เนี่ย เออเรียนไปเรียนภาษา คือเขาเขาอะสามีไปทำงานที่นู่น ตัวเองไม่ได้ภาษาจีน ก็เลยไปเรียนที่นู่น ไปเรียนที่กวางโจวนะคะ ก็เลย เอ่อ ตอนค่าเรียนต่อเทอมนะ ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หยวนนะคะ ตอนนั้น เอ่อถ้าจำไม่ผิดพี่เขาอยู่จี้หนานตาเฉวยนะคะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก็คือในกวางโจวก็คือจะราคาประมาณนี้นะคะหมื่นกว่าหยวนนะคะต่อเทอมนะ แล้วก็เอ่อค่าห้องคือถ้าสำหรับที่น้องๆที่อยู่ห้องเป็นหอพักในนะคะ อาจจะต้องอยู่รวมกับเอ่อ roommate อะไรอย่างเงี้ย จะเทอมละประมาณ สี่พัน ห้าพัน หยวน อันนี้คือประมาณนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นราคานี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่สนใจเอ่ออยากจะไปเรียนที่นู่นนะคะ ต้องไปดูเองว่าเราอยากจะเรียนเมืองไหน แล้วก็ราคาต่อเทอมเนี่ยเรียนภาษาจีนต่อเทอมเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วก็ค่าห้องพักเท่าไหร่ ส่วนค่ากินนะคะ ค่ากินเนี่ยถามพาในความรู้สึกพาถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยเอ่อถ้าไปเรียนต่อเดือนเป็นเทอมเทอมเนี่ยมันจะต้องอยู่หออยู่ระยะยาวใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยถ้าบางที่เขาก็จะมีห้องทำอาหารไว้ให้ แต่บางที่คือทำอาหารไม่ได้นะคะ ก็จะต้องไปซื้อกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน หยวนเลยอ๋อก็มีค่าไหนจะค่าจิปาถะทั้งหลายก็คือ สามพัน สี่พัน หยวนอะไรประมาณนี้สำหรับที่อยู่สบายนะคะ เอ่อ เอ่อแล้วก็ถามถึงเรื่องการเดินทาง ค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางนี่จะไม่ค่อยแพงมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยที่สอนภาษาพวกนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับรถไฟใต้ดินอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งมีรถเมล์รถอะไรคอยเอ่อรับส่งอยู่แล้ว ซึ่งราคารถเมล์รถไฟที่นู่นจะไม่ได้แพงมาก ก็จะหนักไปทางค่ากินมากกว่า ว่าถ้าเรากินข้างนอกเนี่ยมันก็มื้อละมื้อมื้อหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยบาทสองร้อยบาทเนาะอ่ะก็จะพูดถึงเรื่องระบบการเรียนตอนเรียนเอ่อ take course นะคะ คือการเรียนภาษานะคะ ตอนที่พาเรียนเนี่ยเอ่อขอพูดถึงตอนที่เรียนละกัน เพราะว่าตอนนั้นก็คือช่วงเช้าเนี่ยเขาจะเรียนสอนเป็นภาษาจีนนะคะ ก็คือเป็นคลาสภาษาจีนเนาะ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นพวกวัฒนธรรมจีนทั้งหลาย บางทีอาจจะเขียนพู่กันจีน ตัดกระดาษจีน แล้วก็ถักเชือกจีนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เอ่อถ้าตอนนั้นเอาประสบการณ์ส่วนตัวที่ไปปักกิ่งอ่ะ คือช่วงเช้าเนี่ยพอเขาเรียนสอนภาษาเสร็จไปทานข้าวเสร็จ บางทีช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็มีบางบางครั้งเนี่ยก็มีพาไปเที่ยวนะคะ ถ้าเป็นตอนอยู่จีนที่ปักกิ่งก็คือเขาจะพาไปเที่ยวพวกกำแพงเมืองจีนพระราชวังต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ย เออก็จะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งซึ่งพาถึงได้บอกพาถึงได้แนะนำอยากแนะนำว่าถ้าเกิดใครเรียนที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเรียนเพื่อที่จะหาลู่ทางทำธุรกิจหรือทำมาค้าขายกับคนจีนนะคะ พาก็แนะนำให้ไปเรียนทางเหนือดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เที่ยวไปในตัวนะคะ คือเป็นพวกประเภทชอบเที่ยว เราก็จะได้ไปเที่ยวในเมืองต่างๆไปในตัว แต่ว่าถ้าทางตอนใต้เนี่ย อย่างกวางโจวเนี่ย มันไปเที่ยวไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ากวางโจวเนี่ยมันพวกเมืองพวกนี้มันจะเป็นเมืองทางเศรษฐกิจไงคะ เป็นเมืองเศรษฐกิจมันจะไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่ ก็เลยถ้าอยากจะมีเที่ยวด้วยเรียนด้วยก็แนะนำว่าลองลองไปทางทางเหนือจะดีกว่านะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรา เราไปเที่ยวไม่ได้นะ มันก็จะมีช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงซัมเมอร์ ถ้าซัมเมอร์ที่เราไปเรียนเข้าเรียนกับเขาเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงที่มีวันแรงงาน ก็ไปเที่ยวหยุดวันแรงงานสามารถไปเที่ยวได้นะคะ หยุดหลายวัน แต่ว่าก็ต้องทำใจนิดนึงว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ จีนในช่วงวันหยุดยาวของเขาเนี่ย มันจะคนจะเยอะค่ะทุกคน แล้วก็มันจะไม่ได้แบบ ไม่ได้สะดวกสบายเท่าไหร่ คนเยอะ รถจอง รถไฟเอย รถอะไรอย่างเงี้ย มันจองยากนะคะ ตั๋วอะไรทั้งหลายจองยาก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อ ข้อเสียอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าถามว่า เออ ภาแนะนำให้ทุกคน เอ่อ น้องๆ หนูๆ อะไรทั้งหลายที่มาดูพี่นะคะ ก็ถามว่าแนะนำ ถ้ามีกำลังเนี่ย ก็แนะนำให้ไปเรียน ถ้ามีกำลังทรัพย์นะคะ ก็แนะนำให้ไปเรียนด้วยทุนของตัวเองก็ได้ เพราะว่าพวก take course เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีทุนให้ ทุนเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นช่วงมหาลัย แล้วก็มหาวิทยาลัยก็คือปริญญาตรี ปริญญาโท โดยเฉพาะปริญญาโทนะคะ เนี่ยยิ่งถ้าใครที่จบปริญญาตรีแล้วไปต่อโทที่จีนเนี่ย ส่วนมากจะมีทุนแล้วจะมีเงินเดือนให้ด้วยเลย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ทุนเนี่ย มันมีทุนหลากหลายมากเอ่อ ทุนบางทุนเนี่ยจบมาก็อาจจะต้องมาใช้ทุน บางทุนก็คือให้ฟรีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะเรียนระยะยาวเนอะก็ลองขอทุนดูนะคะ เอ่อ แต่ส่วนมากเนี่ยถ้าทุนขอทุนเนี่ยมันจะมี เอช เอส เค นะคะ คือการสอบฮั่นหยูข่าวพิง เอ่อ ฮั่นหยูสุยผิงข่าวชื่อ ก็คือการสอบวัดระดับภาษาจีน ซึ่งต้องสอบให้ได้ระดับ ห้า ระดับ หก อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปเนาะ เอ่อ ตอนเนี้ยเอาจริงๆนะ ไม่รู้แล้วนะว่ามีสอบถึงระดับเท่าไหร่บ้าง ก็เหมือนบางทีก็มีเพื่อนๆแชร์มาบ้าง แต่ว่าตอนที่ภาสอบเมื่อตอนกี่ปีที่แล้ว เป็นสิบปีที่แล้วอ่ะ มัน มัน มันมีระดับถึงระดับเท่าไหร่นะ เก้า หรืออะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ก็ได้มาระดับหกอ่ะ เออ ก็คือขอยื่นทุนได้ ตอนนั้นก็ยื่นทุนไป แต่ว่า พายื่นทุนไปไม่ผ่านนะคะ คือมหาวิทยาลัยอะตอบรับมาว่ารับเข้าเรียน แต่ว่าต้องใช้ทุนตัวเอง ซึ่งพารู้สึกว่า เอ่อ พอใช้ทุนตัวเองมันค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ไหนจะค่าที่พัก ค่ากิน ค่าอยู่ อะไรทั้งหลายแหละนะคะ ค่าเรียนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ รู้สึกว่าเงินเราไม่ถึง เราก็เลยไม่ได้ไป มีคนบอกว่าให้ไปเรียนก่อนแล้วค่อยขอทุนทีหลังก็ได้ แต่ว่าเรามันก็ไม่ได้การันตีเนอะว่าเราจะขอได้ใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็แนะนำเนอะว่า เอ่อ ถ้าใครขอทุนได้ก็ลองลองขอทุนดูนะคะ มันจะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเลย ตอนที่ อ่ะ พาบอกก่อน ตอนที่พาขอทุนเนี่ย คือขอบริหาร คณะบริหารของ เอ่อ มหาลัยเซี่ยเหมินนะคะ เออ แต่ว่าตอนนั้นก็คิดดีแหละ ถ้าได้ก็เออ ก็ไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะ <laughs> เออ เพราะว่า เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าไงนะคะทุกคน ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ XingXing Family ด้วยนะคะ อยากรู้อะไรนะคะ ลองลองคอมเมนต์มาได้ ถ้ารู้ก็จะตอบให้ แต่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะไปถามคนที่เขามีความรู้ให้เนาะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย